สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ คลิปนี้พามาชมเจ้านี่เลยครับ ฮีโน่นะครับ ซีรีส์700นะครับ12 ล้อแท่นเตี้ย คันนี้เป็น พิเศษหน่อยนะครับ จะเป็น ช่วงล่างนะครับเป็น ระบบถุงลมทั้งหมดเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนี่ ครับ ถุงลม สวยๆเลยครับ นะครับ ไม่มีแหนบนะครับ รถคันนี้จะไม่มีแหนบ เป็น ช่วงล่างถุงลมทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ขับเบิ้งแล้วเมื่อวานก็ลอง ขับมา จากอู่ประกอบนะครับจนมาฮอดอู่เฮดซีก็ จากกรุงเทพมาบ้านโป่งกัน ที่ดีครับนะครับ ครับนิ่มสบายเลยแชสซีก็ประมาณนี้ครับ นะครับแชสซีจะมี ข้างบนนี่มันเป็น รถ ตู้เย็นเก่านะครับผม มันก็เลยข้างบนก็มีนิดหน่อยครับแต่ว่า เดี๋ยวยิงไส้สีเก่าออกหมดเลยนะครับผมก็ แล้วก็ เก็บสีแชสซีใหม่ก็สวยแล้วครับนะครับ บ่มีผุ คันนี้เป็นเครื่อง E3C นะครับ E3C เกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาครับ สภาพกประมาณนี้นะครับสำหรับ รถ ท่านใดที่ สั่งซื้อกับผมเอ็มมอเตอร์มาทำคันนี้สั่งนะครับ ตอนนี้ ว่ากันตรงๆบอกเลยว่า ผมไม่ได้สต็อกรถในไทยนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านเหลือกิกาคันเดียวนะครับกับรถเทรลเลอร์ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากซื้อรถกับผมเอ็มมอเตอร์มาตรคามตอนนี้ก็ สิวางได้แหละรบกวนกับคือต้องสั่งซื้อนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้สต็อกรถ แต่ว่า รับประกันเลยนะครับว่าท่านจะได้รถ สวย นะครับ ตามที่ ท่านลูกค้าสั่งแน่นอนนะครับคันนี้เพิ่นก็ ออเดอร์เข้ามาว่าเป็นอยากได้เป็นถุงลมหน้าหลังนะครับ แต่ว่าต้องรอนิดนึงประมาณเดือน หนึ่งเดือนครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมภายในครับนี่ ภายในก็ว่าท่านได้ทำความสะอาดนะครับก็ สภาพก็ยังไม่เยี่ยมอองเลยนะครับผม เบาะสวยๆสะอาดสะอาดนะครับ แต่ว่าบ่ท่านได้ทำความสะอาด แต่ก็ถือว่าสภาพ ยังใหม่ๆอยู่นะครับ ผมเนี่ย พวกอันนี้ก็เดี๋ยวทำความสะอาด ไม่ก็สวยแล้วครับนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็น7เกียร์ธรรมดานะครับ สภาพภายในก็จะประมาณนี้ นะครับ เครื่องดีมากครับนะครับ เครื่องยนต์ ดีมากเกียร์นิ่มนะครับช่วงล่างนิ่มนิ่มเลย ถุงลมหน้าหลังแนะนำเลยครับสำหรับ ท่านใดที่ <coughs> เอาไป ใช้งานแบบ อาจารย์เขียนคันนี้ก็เป็นรถแห่ครับ คันนี้ก็เอาไปใช้เป็น รถแห่นะครับ ก็ ชุดแต่งได้มาเป็นกระจังหน้านะครับ แล้วก็ตัวปิด น็อตกันชนเป็น โครเมียมนะครับ เดี๋ยวหลังจากหันก็คือเดี๋ยว ใส่ชุดแต่งให้นะครับ ตามที่ ตกลงและสัญญากันไว้นะครับกับท่านลูกค้านะครับก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ สำหรับท่านสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ รับชมหรือว่าท่านใดที่เข้ามาชมสนใจนะครับ อยากได้รถ นะครับ บรรทุกเก่านอกอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น6ล้อ8ล้อ หรือว่า10ล้อ12ล้อนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ บ่ว่าจะเป็น ฮิโนอีซู นิสสันมิตซูนะครับ ผม หาให้ได้หมดนะครับ แต่ว่า นะครับ ตอนนี้ ต้องแจ้งทางท่านลูกค้า ที่สนใจรถกับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคาม ด้วยว่านะครับ ตอนนี้ก็คือผมไม่ได้สต็อก <coughs> ไม่ได้สต็อกรถที่ร้านแล้วนะครับ ที่บ้านแล้ว นะครับ ก็ตอนนี้ผมมีสต็อกอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ ผู้ใด อยากได้ก็คือสั่งนะครับ อันนี้คือ ง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวผมก็ จะส่งรูปตั้งแต่ <coughs> รถอยู่ที่ญี่ปุ่นให้ดูก่อนเลยนะครับ ว่าท่านชอบไหม แต่ว่า สภาพรถเป็นประมาณนี้ครับรถมันเพราะว่ามันเป็นรถ เกรดดีนะครับ เอาตรงว่า คือหลายท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับ ว่ารถที่ประมูลอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย มันเป็นรถ ซึ่งเขาจะคัดเกรด แต่ละเกรด เป็น B เป็น R 1 2 3 3.5 C นะครับ รถผมไม่ต่ำกว่า 3.5 แน่นอนนะครับ คันเกรดดีเลยก็ C นะครับ ราคาก็ได้สูงขึ้นมาอีก 3.5 ราคาก็ได้สูงนะครับคันเกรด1 2 3เกรด1 2 3เจ็ดก็สิบ่แพงนะครับบ่ได้แพง ก็คือกันครับหลายท่านอาจจะ สอบถามหลายๆอู่หลายๆเจ้านะครับ ก็เหมือนว่าครับนะครับ ท่านชื่นชอบที่ไหนศรัทธาที่ไหนนะครับ ก็ซื้อที่นั่นนะครับสำหรับผมกับ เอ็มมอเตอร์ราคามกับ สิขายอยู่ประมาณนี้นะครับจะเป็นรถที่เกรดสูงเพราะว่า ผมไม่ได้ขายแล้วก็ <laughs> ปล่อยลูกค้าทิ้งนะครับ ก็คือขายแบบพี่แบบน้องผู้ใดมั่นใจว่า อยากซื้อนำผมแล้วอยากให้ผมดูแลนะครับ ผมก็ ดูแลท่านตลอดอายุการใช้งานจนกว่า เจ้าสิ เซาใส่หมดละครับนะครับ มีปัญหาอย่างเกี่ยวกับรถคือผมมี ให้คำปรึกษาได้หรือว่า ซอยในเรื่องที่หาช่างซ่อมให้ได้นะครับหาช่าง service ให้ได้ แล้วก็ อะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มาซ่อมที่บ้านหรือว่า ให้ออกไปซ่อมที่นอกสถานที่ นะครับ แต่ว่า ก็ต้องตามที่ ช่างเพิ่นว่างนำนะครับ อันนี้ก็บอกกันตรงๆว่า คือช่างผมที่ผมรู้จักเนี่ย ที่ใช้งานอยู่ที่บ้านก็มีนะครับ แต่ว่าเป็นช่างตามต่างจังหวัดเนี่ยก็มีนะครับ แต่ว่าช่างที่ตามต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้อง รอหรือว่าให้เวลามันตรงกันนิดนึงนะครับ ผม เพื่อที่จะ ได้ ไป service ท่านนะครับ อันนี้ผมช่วยได้นะครับในเรื่อง service ประมาณนี้นะครับ ดูแลหลังการขาย อันนี้คือ ก็เป็น อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ท่านลูกค้าให้ความไว้วางใจกับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ได้ดูแลรับใช้ท่านนะครับ ก็จะ มานี้นะครับสำหรับรถ คือเกรดดีแน่นอนนะครับ ผมรถ ทางก่อนที่เราจะ นำเข้ามาเนี่ยทางญี่ปุ่นเขาแจ้งอยู่แล้วว่ารถคันนี้ นะครับ จะ มีปัญหาอะไรไหมเป็นอะไรไหมนะครับ อันนั้นอันนี้ห้างบ่นะครับ คือทางญี่ปุ่นเป็นแจ้งไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้า รถสภาพไม่ดีหรือว่ารถมี อะไรที่เสียหายหนักนะครับ ผมก็ไม่เอาเข้ามาให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือความ ซื่อสัตย์หรือว่าความ ซื่อตรงกับท่านลูกค้านะครับ ท่านจะได้รถ ในสภาพที่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ อันนี้ผมยืนยันเลยนะครับคันรถว่างามผมบ่ให้ นะครับ เพราะว่าผมขี้คร้านนำไปซ่อมให้ครับย้ำนะ <laughs> นะครับ ก็คือถ้าไม่ดีเอามาก็เสียหายใช่ไหมครับ เสียหายตัวเองอยู่แล้วนะครับ เสียหายทางอู่อยู่แล้ว ก็ไม่ได้ว่าอู่อื่นไม่ดีนะครับ แต่ว่า คำว่าสภาพรถเนี่ย นะครับมันเป็นรถมือสองเนาะอันเนี้ย หลายท่านลูกค้าหลายท่านก็เข้าใจดีนะครับว่า มันแต่รถมือหนึ่งกะใส่งานไปมันคันใส่ โดนๆไปหรือว่าใส่งานหนักหรือว่าใส่งานผิดวิธี จังใดมันก็ได้ซ่อมบำรุงอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็ คือหลายท่านเข้าใจแน่นอนนะครับแต่ว่า ในส่วนของผมก็คือ ก็ช่วยในเรื่องของคำปรึกษานะครับบางทีเพิ่น เฮ็ดอีหยังผิดพลาดหรือว่าเฮ็ดบ่เป็นหรือว่าบ่รู้จักจังซี้ก็คือ ผมให้คำแนะนำได้นะครับ บ่ได้ ถิ่มได้ปาบ่ได้ขายแล้วขายเลยแน่นอนนะครับผมก็ เอาเป็นว่านะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันผมเป็นมอเตอร์มหาสารคามนะครับอีกสักเจ้าหนึ่งเจ้าเล็กๆนะครับที่ ท่านลูกค้าให้ความไว้วางใจมา ก็เกือบๆตอนนี้ก็เกือบๆ100คันแล้วครับนะครับกับบ่เนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับยาวเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ อู่ช่างโจ้บ้านโป่งนะครับวันนี้ก็ ดีลกันกับพี่ไส้นะครับคันแรกเลยนะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับคันนี้มาทำสีหัว เก๋งแล้วก็สีแคสซีก็ทำเหมือนเดิมปกติใส่ชุดแต่งนะครับตาม ที่เคยทำให้กับลูกค้านะครับที่ตกลงกันไว้นะครับผมก็เดี๋ยวแต่ว่า แต่ก่อนเห็นอยู่อูน้องไส้นะครับตอนนี้น้องผมว่าคอยสำบายกันเลยคันนี้ เร่งๆหน่อยนะครับ ก็มาขอความอนุเคราะห์ขอความ ช่วยเหลือนะครับจากพี่ชายช่างโจบันโปกนะครับเพิ่นก็ ยินดีให้การ ดูแลน้องชายเป็นอย่างดีเลยก็ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมา ติดตามรับชมกันว่าตอนเสร็จจะสวยขนาดไหนเพราะว่ามื้อนี้ผมก็ดีเดินทางกลับบ้านเอารถอีกคันหนึ่งอยู่อูนะครับ ไปส่งลูกค้าอยู่ จังหวัดอุดรอีกคันหนึ่งนะครับก็ ทั้ง2คันครับ3คัน ที่ลูกค้าสั่งรถกับผม โดยที่ มัดจำ ค่ารถมาแล้วก็ให้ผม หารถ สวยๆนำเข้ามาให้เลยนะครับอันนี้ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ท่านให้ความรักความเมตตาความไว้วางใจผมมีมอเตอร์มหาสารคามนะครับเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมสัญญาว่าสิดูแล นะครับ ท่านเป็นอย่างดีเลยนะครับ บ่ถิ่มบ่ปากันแน่นอนนะครับผมก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนะครับวันนี้ก็เราออกเดินทางจากบ้านโป่งไปกรุงเทพไปเอารถ อีกคันหนึ่งนะครับคันนั้นลูกค้าไม่ทำอะไรนะครับเดิมๆสภาพเดิมเดี๋ยวผมรีวิวเบิ่งอีกคันหนึ่งนะครับผม แต่ว่าอีกคันหนึ่งก็ตอนนี้คือลูกค้าว่าท่านพร้อมก็ เอาไว้ก่อนนะครับผม เพิ่นก็มัดจำไว้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้พร้อมที่สิรับรถก็เดี๋ยวฝากไว้นี่ก่อนนะครับ ฝากไว้อู่ก่อน เขาหาถ้าเกิดมีท่านลูกค้าท่านใดอยากได้ก่อนนะครับ ก็มีอีกคันหนึ่งเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับอันนี้เป็นเครื่อง L9 เกียร์ smooth นะครับเกียร์ออโต้นะครับ 12 speed ก็ สวยงามเลยนะครับ ทั้ง 3 คันเลยนะครับฝากไว้ในกันละกันครับ โอเคครับ คลิปนี้ยาวเลยนะครับ ผมกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม